รอยรถเพิ่งเกลี่ยวันนี้เองนะครับรอยรถเพิ่งเกลี่ยวันนี้ เนี่ย เอามาลงให้เสมอนะครับให้ดูดีเนาะนะครับเอารอยรถไถมาดัน ให้ดูภาพด้านนอกครับ โอ้โหนะครับสวยงามมากนะครับผมท่านจรัญบอกถึงยอดเลยนะครับนี่ขนาดแดดไม่จัดถ้าแดดจัดๆนี่ท่านเอ้ยนะครับผม นะครับจะสว่างไสวขนาดไหน นะครับ สาธุบุญจริงๆครับสาธุบุญบุญกุศล นะครับเดี๋ยวเหลืออีก6ต้นท่านเหลืออีก6ต้นทางไปห้องน้ำครับเดี๋ยวผมจะดูว่ามหาท่านจะ ชวนทำวันไหนเพราะว่า ของหลวงตาท่านทั้งเสาทั้งอะไรเขามีมาเป็นชุดเลยไง ทั้งเสาปูนด้วยเสาเหล็กด้วยมาเป็นชุดก็มาตั้งเลยฝังดินตั้งวันนี้ก็จบหมดแล้วของหลวงตาท่านสว่างหมดแล้วทางเข้า เรียบร้อยหมดแล้วเหลือชุดของเราอีก6ต้นครับโอ้ยโอ้ย ลายตาเนาะ ผมก็หมุนกล้องเร็วไปนิดนึง นี่เลยท่านนะครับผมให้ดูความ สง่างามเนาะ นะครับอันนี้ก็คืออีก มุมด้านข้างของโบสถ์นะครับเดี๋ยวท่านมหาท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเอาสักหลอดหนึ่งนะครับมาตั้งด้านล่างเนาะ ตั้งด้านล่างแล้วก็ส่องสว่างนะครับส่องสว่างขึ้นกับพระจักรพรรดินะครับให้เห็นพระจักรพรรดินะครับเป็นเงาขึ้นเลยนะครับ ให้แสงสว่างนะครับขึ้นตรงพระจักรพรรดินะครับเดี๋ยวท่าน มหาท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะเอามาติดอยู่นะครับ ส่องจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับก็ทีนี้ก็จะสว่างสง่างามเลยนะครับ แคปหน้าจอได้นะครับใครอยากแคปหน้าจอนะครับแคปได้เลยเดี๋ยวผมจะตั้งให้เสมอกัน นะครับเอาให้ตรงซ้ายขวาให้ตรงกัน โอเคครับใครอยากแคปได้เลยเด้อนะครับผมก็เล่าสู่ฟังเนาะนี่ก็เป็นเรื่องเล่านะครับเป็น story เรื่องเล่าสำหรับงานผ้าป่าเนาะ นะครับบุญกุศลของ หลายๆท่านที่ร่วมกันทำบุญมานะครับก็มาเล่าสู่ฟังแล้วก็เป็นการขอบคุณนะครับผมมาไลฟ์ขอบคุณสำหรับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ โมทนาสาธุบุญใหญ่มาให้นะครับแล้วก็ให้ท่านจรัญนะครับเป็นสื่อกลางมาหาผมเนาะนะครับก็นี่คือบุญกุศลของคำว่ายูทูบเบอร์ตัวเล็กๆนะครับผมแต่ก็ มีมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับสำหรับการที่เรามาไลฟ์สดหรือเรามา รู้จักกันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับคำว่า YouTube นะครับอาจจะเป็น YouTube ตัวเล็กๆที่เราไม่ได้ว่าเป็น YouTube ใหญ่โตหรือว่ามีเพื่อนเยอะนะครับก็คือมียอดผู้ติดตามอะเนาะยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่เราก็ มีจิตกุศลของการที่จะทำให้วัดวาอารามหรือบ้านเมืองเราให้มันเจริญขึ้นนะครับว่าง่ายว่าเจริญขึ้นดีขึ้นทีนี้พ่อขาวแม่ขาวที่จะมาเดินจงกรมนะครับก็อุ่นใจนะครับเพราะสว่างไสวอ้อมวัดแล้วก็ไม่กลัวงูเงี้ยวเขี้ยวตะขาบอะไรนะครับก็เดินได้สบายเลยนะครับ ก็เป็นบุญกุศลใหญ่ที่ท่านได้ทำมากันนะครับร่วมทำมากันแล้วก็ทำให้ นะครับ วันข้างหน้าเราไม่ได้ใช้แค่วันเดียวเนาะ นะครับ ถวายเทียนพรรษาดีไหมดีครับก็คือจุดแล้วก็หมดไปใช่ไหมครับอันนั้นก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับก็จริงไม่เถียงนะครับแต่ตรงนี้ถวายโซลาร์เซลล์นี่คือ1ประหยัดไฟวัด2ไม่มีดับในวันเดียวนะครับใช้ไปไม่รู้กี่ปีเนาะกว่าเขาจะเสื่อมสภาพไปนะครับเสื่อมสภาพปุ๊บก็มีพระที่เก่งนะครับเป็นพระที่ทำโซลาร์เซลล์ที่เก่งนะครับเป็นพระที่ ไปอยู่บริษัทต่อเติมรถไฟฟ้าของประเทศไทยเรานี่แหละนะครับท่านสึกออกมาท่านออกมาจากงานแล้วมาบวชเป็นพระนะครับ ไม่รู้ว่าท่านจะได้กลับไปไหมแต่ถ้าท่านได้กลับไปทำงานที่เดิม เวลาที่มีงานที่วัดเนี่ยเวลาวันหยุดเขาก็จะมาทำให้ครับคุยกันไว้แล้วเขาจะมาทำให้ก็คือเปลี่ยนนะครับเป็นตัวแบตลิเธียมครับเป็นแบตลิเธียมใส่เลยนะครับแบตลิเธียมนี่คือจะเป็นแบตที่เก็บรักษาไฟได้นานนะครับผม นะครับ ได้ยินกับพี่ๆทุกท่านยินดี <laughs> ยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะเราก็ไม่ได้เก่งกันเรื่องแบบเรื่องหวยเรื่องอะไรเนาะพอหวยออกแล้วเรามานึกได้เลยโอ้โหจริงๆเลย โอ้อภินิหารที่แบบทำให้เราเห็นกับตาเลยโอ้ทั้งบนทั้งล่างทั้ง3ตัว2ตัวเลยนะครับ เพียงแค่ว่าเราไม่ใช่นักเล่นเนาะเราก็เลยเอาไม่เป็นครับ เอาไม่เป็นแต่น้องลินก็ยังดีน้องลินเขารู้จักเนาะ ถูก5 บาทนะครับผม เจ้ามือแทบไม่มีจ่ายนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะตอนนี้ก็ได้26 นาทีผมก็จะเอาประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะ นะครับได้สัก2ไฮไลท์ครึ่งชั่วโมงนี่ก็น่าจะ work นะครับน่าจะ work นะครับเดี๋ยวผมจะเอาอีกสักไฮไลท์หนึ่งเดินอ้อมโบสถ์เนาะเดินอ้อมโบสถ์สักทีหนึ่งนะครับเอาสักไฮไลท์หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะได้กลับบ้านแล้วเพราะว่าก็ ห่วงคุณแม่นะครับห่วงคุณแม่เนาะ เมื่อคืนคุณแม่นอนก็โอ้โห ผมตกใจเลยนะครับ